สวัสดีครับผมพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Outlaw เช่นเคยครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำนิดนึงนะครับสำหรับบางท่านที่ยังไม่รู้นะครับ เข้าไปในส่วนของ skill นะครับ เราสามารถกดตรงนี้ครับปุ่มเล็กๆ เพื่อดูประเภทของ skill นะครับ และคุณสมบัติของ skill มันก็จะเรียงตาม skill class ก็มีนะครับ เกรด skill นี่เราก็จะเรียงจากเกรด skill ที่มันเป็นขอบทองทองอย่างนี้นะครับ มันเป็น skill หายากนะครับ กดดูได้นะครับ skill level อันนี้เลเวลสูงที่สุดของเรานะครับ skill cooldown อันนี้ cooldown น้อย 3 วิเองนะครับ skill นี้นะครับ Demonic นะครับ Demonic Shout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  <laughs> มีที่ไหนนะฮะ Magic Bullet นะครับนี่ skill ประเภท skill นะครับ ประมาณนี้เนาะแล้วก็เราก็สามารถปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับโดยใช้ 80 เพชรนะครับ ใครมี skill combo เยอะๆ ก็ปลดล็อกไปเลยนะครับ ถ้าใช้เพชรหมดแล้วก็ปลดล็อกได้นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้แล้วก็สามารถเราอยากลอง skill test อันไหนก่อนจะลงแข่งเราก็กดฝึกซ้อมตรงนี้ได้นะครับ นี่มีโหมดฝึกซ้อมด้วยนะ ไปฝึกซ้อมกันได้ ก่อนลงสนามนะครับทุกคนนะครับนี่ก็ฝึกซ้อมกันเลยกับบอทนะครับ ตัวช่วยฝึกซ้อมของเราแวบลองดูนะครับว่ามันโอเคไหม skill ชุดนี้โอเคไหมแสงสีฟ้านะครับ ก่อนลงสนามเราก็มาลอง test ก่อนนะครับ ก่อนลงคลิป combo ชุดต่อไป เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับแบบถ้าแพ้เยอะเราก็ไม่อยากเอามาลง <laughs> ถ้าแพ้เยอะก็คือใช้ไม่ได้นะฮะ <laughs> สำหรับผมนะครับ combo ชุดนั้นใช้ไม่ได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราลอง skill combo ชุดนี้กันดีกว่าครับโอ้ถ้าเป็น player จริงๆก็น่าจะนอนแล้วล่ะครับ โดนขนาดนี้นะครับนี่ถือว่าสวยนะครับชุดนี้อ่ะโอเคครับแล้วเราจะลองเปลี่ยนก็กดที่กากบาทนะครับ แล้วก็ยกเลิกนะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการฝึกซ้อมของเรานะครับเราไปฝึกซ้อมกันได้นะครับ ก่อนจะลุยก็ดูคุณสมบัติของ skill ต่างๆนะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในเกม Outlaw เกมนี้นะครับ สวัสดีครับ